Nine Channel นะครับ <laughs> ลุงเสือเห็นยังเนาะเนี่ยเอาดูลุงเสือทำอะไรครับเนี่ย
บุกห้างมดแดง
โอ้ได้กินปะเนี่ย
มันเอาเข้าบ่ได้
ได้กินแน่ๆนี่
ใครอยู่ได้แต่มันเข้าบ่ได้
ให้มันได้เด้อลุงเสือ
ไม่ได้เอา สวิงเขาได้ยัง
ลุงเสือกำลังแง่ไข่มดแดงเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาเข้าห้างบ่ได้
เราเป็นผู้ใดมาเฮ็ดลับๆลอยๆหลังบ้าน ลุงเสือนี่เองนะครับโอ้
มันเอาเข้าบ่ได้ใช่ป่ะใครอยู่
ได้ลุงให้ได้กินเลยนะไม่แรง
ขึ้นห้านบ่ ขึ้นห้านแล้วบ่
โอ้
ตั้งมาอีกเนาะ
สูงหมดดิ
มันเอาเข้าบ่ได้ มันเข้าได้
เอาจ้าจ้า
อะไรแดง
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้ว
เอาสวิงเข้าบ่ได้
แดงเยอะแดงๆนี่เป็นแดง
หาอาหารชั้นสูงนะครับ
ไข่อยู่ ผมแย่หลายเทื่อแล้วตัวนี้มันบ่ได้
โอ้
ต้องได้ปะต้องได้จังสีได้ปะต้องได้กินนะเฮาต้องได้กินได้นะ
ไข่มดแดง
ไข่เล่นประกอบสวิง
นี่นะครับ มาดูสีได้ไม่ได้กันนะครับสีได้กินข้าวเย็นไหมวันนี้ เอาคือ
เออเข้าสวิง ผมเป็นเรือนเลาะหนองโอ้ใส่กระสุน ทางที่สอง
เดี๋ยวยังไม่เห็นหั่งอยู่นี่เนี่ย
นี่ห้างเดียวสิ
บ่ เอ้ยกระสอบเหลืองๆนะบ่
แม่น
อาหารชั้นสูงนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะ
แอดบิ๊กแอดบิ๊กถ่ายแอดบิ๊กถ่าย
อดนะครับ
ถ่ายให้แม่เนี่ยแม่เพราะท่านได้คลิปอยู่ นี่ครับลุงเสือนะครับ
เขาบ่ได้
อยู่กับลุงเสือนี่บ่อดตายครับ หาแนวให้กินดีดีมามีแนวหนึ่งกับมีแนวหนึ่ง
ดูลุงเสือแย่ไข่มดแดงครับ
นี่แอดแอดแล้วได้ยินเสียงแอดแล้วเดี๋ยวเสียงใครวะเดี๋ยวเราแพนกล้องมาดูนะโอ้แอดบิ๊กนะครับ
แอดบิ๊ก
แอดบิ๊กคนเดิมนะครับพากน้ำบิ๊กพากน้ำ
เสือปวดแขนเลยนะครับ
นางเบิ่งมือซื้อบ่ถ่ายคลิป
เพิ่นว่าเพิ่นสิปีนนี่เนี่ยเพิ่นเปลี่ยนสิเปลี่ยนแผนนี่เนี่ย
โอ้ปีนอันตรายโพด
งานอยู่งาน <laughs> เพิ่นโยกยางโยกยาวจ้ะ
มันมีใครให้อยู่บ่นะ
นี่ไข่ตัวเอาสวิงเขาบ่ได้
สูงโพด
เอามารอลุ้นกันเนาะจะได้ไม่ได้นะครับ
สงสัยต้องถึงมือลูกชายหรือเปล่านะฮะ
ห้านตัว
บ่าวนุอาจจะปีน
โอ้หนูปีนเก่งเด้อบางหันไปเอาบักม่วงปีนข้าวเดียวนะบึบๆเนาะ
เว้าพื้นกันบ่ได้นี่ ว่าเพิ่นระยะ
บ่หลาได้ยินอยู่เว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
โอ้เขาบ่ได้กินดอกบ่ได้กิน บ่ได้กินครับบ่ได้กิน
<laughs>
สวิงเขาบ่ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นของสูงนะครับ หายาก
ของชั้นสูง
ของชั้นสูง
เมื่อวานรอดนี้ก่อน
อุบิเหตุยังวะ
ไว้ฝาก ไว้ก่อน
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ